Hey flower flower พี่น้องเฮา ติโท ตะอ่อนซ่อนค่ะ งานสัปดาห์หนังสือนะคะ ดูสิ ดอกไม้เยอะแยะไปหมดเลย มีทั้งดอกกุหลาบ นะคะ แล้วก็หลายๆ ดอกที่เราไม่รู้จักนะคะ อันนี้คือดอกไม้บ่แม่นดอกไม้จริงนะคะดอกพลาสติก ดอกไม้เทียมนะคะ ราคากัน ตรงๆเนี่ยค่ะนี่ อันนี้น่าจะ ก้านละ เกือบ100อยู่ละ นี่ ดูสิ สวยสวย กุหลาบค่ะ อันนี้ก็กุหลาบ เวก้าค่ะ
พาไปเบิ่งอย่างอื่น
ดอก25 บาทตัวนี้ มาดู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 
เรียบนานเดามาก
อันนี้ดอกอะไรลิลลี่ลิลลี่ นี่แม่นี่ดอกนี่ค่อยมากแข้งพี่น้อง สวยอะมัน
กุหลาบปลอมยังมี
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าดอกอะไรอะไม่รู้อะแต่มันสวยอะ
กุหลาบปลอม เหมือนกุหลาบมาก
ลิลลี่หรือเปล่าลิลลี่ที่มันบานแล้วหรือเปล่า นี่ นี่ค่ะพี่น้อง ปะการังสีทองอร่าม งามตา เพีย เต็มไปด้วย flower ค่ะพี่น้อง
โอ้ยเฟลด้วยนะคะ
หลายคักหลายคัก อ่อนซ่อนอ่อนซ่อน หลายอ่อนซ่อนปะ
นอน
นี่เลย นี่หอไอเฟลนั่น นี่ค่ะ อันนี้ก็สวยนะปะการังนะ นี่ปะการัง
มันต้องซื้อไปหมดถังมันสิงาม
แมน อันนี้ ต้องแบบเซตนี้เลยอะไปวางมันจะสว่างดูสว่าง เพราะว่ามันสีขาว สวยตัวนี้ก็สวยอยู่ บ้านสีขาวนะ
ใช่
โอ้ดอกไม้
ต้นไม้ก็สร้าง
รู้สึกสดชื่นมากๆเลยค่ะ อยากได้ไปให้ ย่าอยู่บ้าน ว่าไปใส่ห้องพระ สวยมากจริง อันนี้กุหลาบเหมือนกันสีม่วง เป็นโทนสีนะคะ หอไอเฟล
หันหน้าทางนี้เลยจ้ะ
หน้าไปอีกแล้ว
โอ้ ไม่เห็นจากเนี่ยหรอก
ทานัง
ไปต่อลงไปข้างล่างไป
ไป
ดูนานละ
ลงตรงนี้
ทางนี้ลูกทางนี้
สวย ก็อยากหนีเลยอ่ะก็จะเป็นโทนสีชมพูน่ารักหวานๆนะคะ ทางนี้จะเป็นสีชมพูน่ารักหวานๆสวย
เอาผมมีทางไปตอนนี้เฮ้ย
อ้าวเหรอ
เขาบังคับให้มาดูไง
สวยมาก งามอีหลีพี่น้อง สีชมพูอ่ะ อันนั้นดอกซากุระ <laughs> ซากุระอันนี้ดอก ดอกกุหลาบนะคะสีชมพูเนาะ
เอาลูกป่ะ
โอเค
นี่
เดี๋ยวเรา วันหลังเราค่อยมาเดินดูใหม่นะคะบ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบายครับ